เกิดวันพฤหัสบดีมีอาณาเขตติดกับเลยมีการยกนะคะทั้งสามอำเภอมารวมกันในวันนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับและริ้วขบวนเหล่านาคาเหล่านาคที่ทุกท่านได้พบณขณะนี้จากโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนาอำเภอโพนสวรรค์ครับ
ซึ่งนำโดยนะคะการฟ้อนหางนกยุงนะคะการฟ้อนหางนกยุงนั้นนะคะเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดนครพนมที่หาชมได้ยากมากๆนะคะปัจจุบันเลยมีการอนุรักษ์ไว้สำหรับการฟ้อนหางนกยุงค่ะ
ใช่แล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานบุญเดือนสามนั่นก็คืองานบูชาพระธาตุพนมครับทุกท่านจะได้รับชมการแสดงอันสุดตระการตาจากเหล่านางรำทุกอำเภอของนครพนมครับ ได้สีคนโทน้ำที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความชุ่มชื่นร่มเย็นตลอดจนข้าวตอกดอกไม้และที่สำคัญคือต้นผึ้งหรือว่าสีผึ้งซึ่งก็คือการนำเทียนมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้เพื่อบูชานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะเขาว่ากันว่าข้าวตอกนั้นหว่านไปตรงไหนก็จะได้เจริญงอกเงยแตกหน่อไปตรงข้าวตอกนั่นเองหว่านลงบนกองเงินกองทองก็จะได้เงินเพิ่มพูนวันนี้ใครมาขอพรได้ทุกท่านประสบผลสำเร็จทุกประการค่ะ
และริ้วขบวนที่สู่สายตาของทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่นี้คือริ้วขบวนเหล่านาคจากอำเภอโพนสวรรค์ครับ
ขณะนี้คณะนางรำนะคะมาถึงภายในบริเวณพิธีแล้วนางรำสามารถเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาออกไปได้เลยค่ะ และขณะนี้นะคะขบวนแรกแถวแรกค่ะนำโดยท่าน
นำโดยครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนาคราชนอกจากจะเชื้อเชิญผู้ที่เกิดในแต่ละวันทั้งเจ็ดวันในสัปดาห์ทุกท่านยังสามารถร่วมสักการะบูชาได้ตลอดทั้งเจ็ดวันอีกด้วยนะครับ
พลตำรวจเอก และข้างๆท่านเสื้อสีส้มเช่นเดียวกันนะคะนำโดยคุณนายค่ะนะคะท่านธนวันเพชรพลากรภริยาท่านผู้ว่านะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนมส่วนคนที่ประกบซ้ายแล้วก็ขวาค่ะวันนี้เป็นศิลปินชื่อดังค่ะนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากน้องมิ้นนะคะสิริธรตรีอลามวัฒน์มิสอินเตอร์เนชั่นแนลสองพันสิบเก้าและนะคะเป็นศิลปินดาราจากทางช่องวันค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับและอีกท่านหนึ่งครับนั่นก็คือคุณแบมบี้ครับสิรินโสภิตปัจฉิมสวัสดิ์ Miss Universe ระนอง สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้นะครับคุณมิ้นแต่งกายในชุดสลีสูงศักดิ์ของภาคอีสานพื้นถิ่นนครพนมในชุดโทนสีเขียวครับ
ใช่แล้วค่ะอยากจะบอกว่าถ้าใครมาทุกปีจะจำได้ปีก่อนคุณแบมแบมนะคะคุณแบมบี้นะคะแล้วก็น้องมิ้นเนี่ยมาในปีที่แล้วนะคะวันนี้แสดงว่าพรที่ขอนั้นประสบผลสำเร็จนั่นเองก็เลยกลับมาอีกครั้งค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับผม ลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติโดยท่านประธานนะครับได้ ให้เกียรติในการถ่ายภาพที่ระลึกจากสื่อมวลชนครับและขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพโดยการตั้งแถวและจุดที่นัดหมายไว้ครับ
ขณะนี้ขออนุญาตเรียนเชิญช่างภาพนะคะสื่อมวลชนทุกท่านได้บันทึกภาพค่ะ มีเวลาหนึ่งนาทีนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับในบรรยากาศเรียงย่ำมากคล้อยและที่สำคัญอากาศฟ้าฝนเป็นใจอย่างยิ่งครับ ขออนุญาตให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับจากทั้งสื่อออนไลน์นะครับและก็สื่อหลักนะครับได้บันทึกภาพแห่งความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ตระการตาในครั้งนี้ไว้ให้กับทุกท่านก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของนำกล่าวบทสวดบูชาองค์พระยาศรีสัตตนาคราชครับ
และขอทุกท่านนะคะกล่าวตามค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขสวัสดี ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ จงบังเกิดมีแก่
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ ครับและในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วครับได้พักผ่อนที่บริเวณจุดรับรองด้านบนครับ
โอ้คนไม่ค่อยมากนะคะวันนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะไปลำกันข้างหลังนะคะวันนี้
และขอเรียนเชิญนะคะ
อ่า มีชุดสีส้ม
ท่านประธานแถวหน้าทุกท่านนะคะ ได้วางนะคะเครื่องสักการะนะคะบนแท่นพิธีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
และขอเรียนเชิญ